รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Natcha the Explorer.
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Natcha The Explorer เมื่อสัปดาห์ที่แล้วน้องณัชชาและคุณแม่ต้องปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์สัตว์ป่า ร่วมกับพี่หมอล็อตด้วยการเข้าป่าไปดูแลรักษาแหล่งอาหารของสัตว์ป่า และยังมีอีกหนึ่งหน้าที่สำคัญนั่นก็คือ การตามรอยสัตว์ป่าที่บาดเจ็บ เพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือ แต่งานนี้พี่หมอล็อตกลับให้น้องณัชชาและคุณแม่เข้าป่าไปตามร่องรอยสัตว์ป่าเพียงลำพัง ดูท่าทางน้องณัชชาจะหวาดกลัวไม่น้อยเลยนะครับ เพราะไม่รู้ว่าสัตว์ที่ได้รับบาดเจ็บคือสัตว์อะไร และตัวจะใหญ่แค่ไหน ทั้งคู่จะทำอย่างไรต่อไป ติดตามชมกันเลยครับ
อ่ะไปบ๊ายบายแล้วเจอกัน
Balance ตัวไว้ลูก
และภารกิจของน้องณัชชาที่ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว ก็คือการเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์ดูแลสัตว์ป่า โดยมีคุณแม่เป็นผู้ร่วมภารกิจตามหมอล็อตไปปฏิบัติหน้าที่ในป่า ซึ่งครั้งนี้น้องณัชชาและคุณแม่จะต้องช่วยเหลือสัตว์ป่าที่บาดเจ็บในป่าเขาใหญ่ให้ได้ครับ
มีครูละ
ลงมาตรงนี้ อืมอืมอืมแสดงเขาออกมาถึงแถวนี้เลยเหรอ มาบอกเราอะ อุ้ย อุ้ย
คุณผู้ชมสังเกตเห็นถุงเท้าสีขาวที่น้องณัชชาและคุณแม่สวมอยู่ใช่ไหมล่ะครับ มันคือถุงกันทากที่หมอล็อตให้ทั้งคู่ใส่ก่อนเข้าป่า เพื่อช่วยป้องกันตัวทากและเห็บหมัดที่อยู่ตามทางเดินในป่าไงล่ะครับ
ว้าย เออต้องเดินนี้เดี๋ยวมาเผื่อมัน
เฮ้ย ใช่น่าจะเป็นแบบนั้นคุณแม่ดู
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าในการเดินป่าเป็นไปได้ว่าเราอาจเจอกับร่องรอยต่างๆของสัตว์
เป็นรอย ที่พี่หมา ตัว
เช่นรอยเท้า แต่ถ้าเกิดเจอรอยเลือดหรือรอยหนอง แสดงว่าข้างในนั้นต้องมีสัตว์ที่บาดเจ็บอยู่ ถ้าเป็นเช่นนี้ต้องรีบแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่เลยนะครับ เพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้เข้ามาช่วยเหลือสัตว์ป่าได้ทันท่วงทีครับ
อย่างนี้
นี่ณชา เนี่ย
เลือดกับน้อง
เอ๊ะ เนี่ยเราอยู่แถวเนี้ยณชา นี่ใช่ปะ
ด้านนี้ไม่ก็ด้านนี้
เอาแล้วสิครับ มาเจอรอยเลือดตรงทางแยกพอดี แล้วจะไปทางไหนต่อดีล่ะครับ
กลัว
เมื่อกี้คุณแม่เห็นเป็นรอยเลือดแถวเนี้ย
ด้านนี้แหละที่คุณแม่เห็น
ตรงไหนอะ
ล่าสุดตรงนั้นอะ
ตรงไหน
ตรงนี้
เพราะว่าตะกี้เราเจอตรงนู้นใช่ไหม แล้วรอยเลือดล่าสุดตรงเนี้ย แสดงว่าเขาอาจจะต้องเลี้ยวไปไหม ลองไปดูซิตรงนั้นมีอีกหน่อยป่ะลูก มา มีทางไปแล้ว
แม่แต่หนูกลัวมากเลยอะ
ดูท่าทางน้องณัชชาคงจะกลัวมากจริงๆนะครับ ถึงกับไม่กล้าเดินต่อไปเลยทีเดียว
ไปไม่ได้อะ
ไม่งั้นเขาก็ตาย
คุณแม่แต่ถ้าเราโดนเขาวิ่งไล่อะ หนูกลัว
เบาๆ ระวังตัวลูกต้องระวังตัว แล้วก็คอยสังเกต
เขาไม่น่าจะอยู่ข้างบนได้
ข้างบนไม่มีแล้วลูกเพราะมัน แสดงว่าไปทางนี้แหละ เรามาถูกทางแล้วไปแล้ว
คุณแม่แต่เราควรจะให้กล้องดักหน้าเอาก่อนได้ไหม
แม่น้องณัชชามีการให้พี่ตากล้องเดินไปดักข้างหน้านี่กะจะให้พี่เขาเจอสัตว์ก่อนใช่ไหมนะครับ
หนูกลัวมากเลยอ่ะ หนูคิดว่าเขาลงไป
หนูคิดว่าเขาลงเหรอ
คุณแม่ลองไปเช็คดูก่อนสิ
หรอทางนั้นมันน่าจะ เดินลำบากลองไปดูก่อน
หนูกลัวมากเลยอะค่ะ นั่นไง
ไหนอ่ะ
ตกใจแบบนี้สงสัยคุณแม่ก็แอบกลัวๆอยู่เหมือนกันใช่ไหมล่ะครับ
โอ้ยเรียกซะตกใจหมดเลยลูก คุณแม่ว่าแผลเขาต้องใหม่แน่นอนเพราะว่าหนองเขาเยอะมากป่ะณัชชาเขาขึ้นไปอีกหน่อย
ขึ้นเหรอ
หรือจะไปทางนู้นน่ะ
นั่นไงคุณแม่มีรอยหนอนอีก
ไหน โอ้ย
แสดงว่าเขาต้องไปทางนี้
นี่แหละเรามาถูกทางแล้วณัชชา สดมาก
คุณแม่นั่นไง
เบาๆเบาๆ ไม่รู้อ่ะ ตัวอะไร
เอาละสิครับหลังจากเดินเข้าป่าตามรอยสัตว์มาได้สักพักน้องณัชชาก็เหมือนจะเจอกับอะไรบางอย่างหรือจะเป็นสัตว์ตัวที่ได้รับบาดเจ็บช่วงหน้ากลับมาติดตามชมกันครับ
หนูปิดหูเอาไว้ให้นะคุณแม่สู้สู้คุณแม่สู้สู้คุณแม่ปิดหูให้หนูหน่อย